พูดถึงขึ้นดี นู่นค่ะหางกำลังขึ้นนะคะทุกคน เราต้องถ่ายทั้งข้างบนข้างล่างนะทุกคนนะ นี่ค่ะ
ถึงได้น้ำบิว
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่การแข่งว่าวสวยงามนะคะทุกคนว่าวอะไรนะว่าวแปลกอะ
ว่าความคิดต่างๆ
ว่าวความคิดสร้างสรรค์ว่าวแปลกนะคะทุกคน
นู่เอา
นู่นว่าวมังกรนะคะ
ว่ามังกร
นู่นใส่เสื้อยีนอยู่บังลีนะคะทุกคน บังลีที่จัดงานทุ่งนุ้ยนะคะ ทุ่งนุ้ยมาให้กันจัดงานที่ทุ่งนุ้ยบังลีนะคะ
นี่ก้องแกกับตัวนี่นกงอนนกนี่ก้องลง
เดี๋ยวมาดูว่าวอินโดกันนะคะทุกคน
เอาอินโดเอา
เอารอปล่อยค่ะทุกคน มาดูว่าวอินโดค่ะว่าจะขึ้นดีหรือเปล่านะคะ อันนี้แข่งว่าว สวยงามความคิดสร้างสรรค์นะคะทุกคน ปล่อย รอลมก่อน
โอ้ป้าว่าเนี่ยขึ้นแต่เดี๋ยวนี้
อ่าใช่
อ๋ออันนี้คือมัน
ต้องใช้ตัวช่วย
อันนี้หาง อ๋อ
ต้องใช้ตัวช่วย
ไปทางนู้นเรา
ป้าตัวนี้ขึ้นแต่เดี๋ยวนี้ป้าพวกนี้ขึ้น
อ๋อนี่ค่ะเขาพาหางขึ้นนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตัวมันขึ้นไปแบบนี้นะคะทุกคน เห็นไหมคะตัวขึ้นแบบนี้นะคะตัวขึ้นแล้วก็ให้พาหางนี้ขึ้นนะคะทุกคนนี่นะคะเป็นชุดเดียวกันค่ะโอ้โหสวยงามมากค่ะโอ้ ทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ นั่นคือตัวที่ขึ้นข้างบนนะคุณทุกคน นี่คือตัวที่ขึ้นข้างบนนะคะ อันนี้ว่าวอินโดนะคะทุกคนว่าวอินโดแล้วเขาต้องพาหางขึ้นไปด้วยนะคะนี่คือหางของเขานะคะนี่คือการแข่ง ว่าวสวยงามความคิดสร้างสรรค์นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนขึ้นไปแล้วค่ะ ว่าวอินโดนะคะพาหางขึ้นไปแล้วค่ะ ว่าวความคิดสร้างสรรค์นะคะนี่ โอ้ นู่นค่ะพูดถึงขึ้นดีมากเลยค่ะตัวที่เป็นตัวที่บินอยู่นะคะคุณคนว่าวอินโด ที่ไอ้ส่วนที่อยู่ข้างบนอ่ะบินดีมากเลยค่ะ ส่วนหางเขานะคะอยู่ข้างล่างนะคะทุกคน นี่คือหางของเขานะคะ นี่ค่ะเขาพาหางกระดึบกระดึบเหมือนมังกรนะคะทุกคน ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ ลง โอเคค่ะ ถือว่าสวยงามนะคะทุกคน นั่นเลย มาดูเขาโยนครั้งที่สองค่ะทุกคน ว้าวอินโดนะ เขาดึงกลับมาแล้วนะคะทุกคน ต้องมีคนพาหลายคนกันนะ ทุกคนดูหางเขายาวมาก ต้องมีคนช่วยหลายคน เอาปล่อยแล้วค่ะทุกคน พูดถึงขึ้นดี นู่นค่ะหางกำลังขึ้นนะคะทุกคน เราต้องถ่ายทั้งข้างบนข้างล่างนะทุกคนนะ นี่ค่ะพาหางขึ้นไปแล้วค่ะทุกคน เหมือนมังกรไหมคะทุกคน ก็อยู่แบบนั้นเลย เขาโชว์นะคะทุกคน โชว์ความสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่คือว่าวอินโดนะคะ แข่งสวยงามงานว่าวสตูล ปี 2566 ค่ะทุกคน งานว่าวจังหวัดสตูลนะคะ อันนี้คือว่าวความคิดสร้างสรรค์สวยงามค่ะทุกคน สวยไหมนู่นค่ะ ไอตัวข้างบนคืออันนี้นะคะ ตัวที่บินอยู่ตรงนี้ ส่วนข้างล่างคือหางของเขานะคะ นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นว่าวสวยงาม ว่าว ไม่รู้เรียกว่าว่าวอะไรนะคะ แต่เขาบอกว่าว่าวอินโดนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ มันเป็นงานแข่งว่าวนานาชาตินะคะ ว่างานแข่งว่าวนานาชาติจังหวัดสตูลค่ะทุกคน พามาเที่ยวชมนะคะ นี่ค่ะ โอเคลงแล้วสวยงามค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ <laughs> ทุกคนสวย
เรือประจัน
เดี๋ยวผมไปทำแปลกๆมั้งเดี๋ยว
มากเลย พี่
ได้
ลีจะทำเลียนแบบแล้วนะเนี่ย
นี่ ถ้าว่าทำให้แปลถือคอบ้านั่น ยอมนะ
<laughs> ยอมมา นี่ค่ะ ของวังนะคะทุกคนเขามาแข่งว่าวสวยงามนะคะ พี่ลีมาขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ยอมบ้าไปเลย
ค่ะนี่ค่ะ ขอถ่ายรูปนะคะเนี่ยต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ด้วยนะเนี่ย <laughs> พี่หลีตั้งชื่อให้ว่าว่าวอะไรพี่หลี
ว่าวเสี้ยวพระจันทร์
ว่าวเสียพระจันทร์ของวังนะคะทุกคน
ประจันเที่ยวประจันเที่ยว
เมื่อกี้ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นสวยงามแล้ว
พระจันทร์เสี้ยวเหลือเสี้ยวพระจันทร์
เราถ่ายให้ดูแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวดูความสวยงามกัน
ไม่รู้เจ้าของชอบไหมถ้าชื่อนี้
โอเคโอเค
<laughs> โอเคครับ
กะโหลกบิน
กระโลกบิน
อ๋อ
อยู่มันกระโลก
ว่าวตัวที่สองนะคะว่าวกะโหลกบิน
หันหน้าหันหน้าหันหน้า
หันหน้าอันนี้ข้างหลังนะคะ
ชัดไหม
อ๋อนี่ข้างหน้าอยู่ตรงนี้พี่ลี
กะโหลกบินอะไร
โอ้โห ว่าวกะโหลกบิน
ไปนะ
พี่ลีจะไปทำเลียนแบบนะคะทุกคน
เอาเลยเอาเลย
ทำไม่เป็นหรอก
เป็น
ทำเล่นสนุกสนุกแบบกับเด็กๆได้
ทำเครื่องบินอยู่ นะ ทำเครื่องบินลอยลองผิดลองถูกเป็นหมื่นๆครั้งอยู่กว่าจะดัง
โอ้สวยงามมากค่ะทุกคน สวยสวยสวย
กว่าจะได้ลิขสิทธิ์เขา
ว่าวกะโหลกบินมาลีเอาตัวที่สามค่ะ
ตัวที่สามตัวที่สามอาลี จัดอาลีจัด
ตัวที่สาม ตัวที่สามนี่ว่าวอะไรคะนี่ รู้จัก
ครับผม
ไหนๆกันดังดังเลย
แต่นี่คือ
<laughs> ทำให้เด็กๆเล่นะ
อย่างตัวนี้ร้อยยัง
อันนี้ตัวนี้อะไรคะเนี่ย
กันเนาะ
มาลีเอาข้างหน้าเลย เอาข้างหน้า
ได้ไอ้
พี่มือไม่นะ
ลึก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 คน
อ๋อนี่ดังมึงกัน
อันนี้เขาเรียกว่าว่าวอะไรคะนี่ ว่าว
ว่าวยักษ์ว่าราหู
อ๋อ
ว้า
ว่าวราหู
โอ้เคี้ยวนักวัวนะ
ราหูอมจันทร์ <laughs> แล้วก็
อันนี้พอดีว่าเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยมาแล้ว
ทุกคนนี่ว่าวราหูนะคะ ทุกคน สวยงามมากค่ะ
สวยสวยตัวนี้สวย
สวยจริง ๆ เลยนะ ความคิดสร้างสรรค์เขาเรียกว่า
น่ารักนะ
ค่ะ เอามาแข่งความคิดสร้างสรรค์เนาะเนี่ย เรายังคิดไม่ได้เลยนะคะทุกคน
เอาเลยเล่ไปก่อน
<laughs> บางเก่งมากเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เอาเลย
เอา
ขอบคุณค่ะ
ฟังนี่กันน้องฟังนี่กัน
อ๋อถ่ายฝั่งนี้ด้วย
อันนี้ เดี๋ยวไปหาผมได้ที่ร้านโคเจสิต
โกชัยสิทธิ์
โคเจสิตร้านกับร้านข้าวโคกระลงนี่
อ๋อไปใจทิศ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
อ๋อโอเคโอเค
เป็นกะจิ
ถ้าวันไหนผ่านแวะบ้างหนูว่าจะแวะบ้านไปหา
ไป กินข้าวเดี๋ยวหันมานี่บ้างเนี่ย เดี๋ยวให้รู้จักลูกสาวก่อนน้องจักสาวก่อน
อันนี้ลูกสาว อันนี้ลูกสาว เมื่อกี้ถามแล้วเขาถามว่าว่าวของใครเขาบอกของป้าเขา
เอาเลยกันเลย
ค่ะ สวยงาม <laughs> มารีจะถ่ายกับเจ้าของนะคะ นี่คือเจ้าของนะคะ
ว่าใจทิศ
เจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ บางชื่ออะไรคะ
ซีซันนี่เนี่ยชื่อ
อ๋อซีซันอ๋อโอเคโอเค เนี่ยค่ะ ทุกคน สวยงามมากเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวบ้านบังกันนะคะ ทุกคน จะไปรื้อโกดัง <laughs> ว่าวกันนะคะ ทุกคนสวยงาม
มีว่าแปลกๆที่บ้านหลายตัว
สวยงามมาก
สุดยอดเลย
สวยงามจริง ๆ ความคิดสร้างสรรค์เนาะ เราไปทำตัวเล็กๆเลียนแบบได้นะนี่
ได้
ได้โอเค สวยงาม
ความทำตัวเล็กมันขึ้นยาก
โอ้มันต้องตัวใหญ่นะคะ
ทำตัวนี้โอ้กันรับลมมันดีว่า
ตัวใหญ่ดีกว่า
เล่นมันว่าเลย
อันนี้ใช้กระดาษไอ้นี่หมดเลยเนาะ
จ่ายทุ่ง
กระดาษถุงนะคะทุกคน
อันนี้นี่ประหยัดที่สุดนะจะบอกนะ นี่ทุ่งในปุ๋ย
อ๋อ ถุงที่อยู่ข้างในของโอเคสูตร15
สูตร15 15
15ปุ๋ยยาล่าได้ไหม
ยาร่า
สปอนเซอร์ยาล่า
ตัวนี้ยาร่า
นี่ค่ะทุกคน
แล้วก็ไอเสื้อฝน
โอ้เสื้อกันฝนนะคะ ใช้นี่ค่ะทุกคนเด็กๆที่ไม่มี
ตา
กระดาษนะ
ทำด้วยกระดาษ กระดาษกล่องกระดาษ
อ๋อกล่องกระดาษลัง
กระดาษลัง
โอเค ส่วนตานะคะทำด้วยกระดาษลังนะนี่ตานะคะ ตาสองสี นี่ค่ะ
ที่เขาจ่ายกัน
สวยงาม
กองติดกองเป็ด
อืม